เป็นทางแยกที่คนต้องสัญจรผ่านไปมานะครับ ตรงนี้พอดีเลย เป็นเขตชุมชน ข้างๆนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ แต่ว่าลูกศิษย์ของเราอ่ะไม่ใช่เด็กโรงเรียนตรงนี้เป็นส่วนใหญ่นะ เป็นลูกศิษย์จากโรงเรียนอื่นนะครับ เนี่ยก็มีป้ายธรรมดา เข้าไปดูข้างในกัน อันนี้จะรกหน่อยหนึ่งรกกว่าที่ไฟล์แรกนะฮะเห็นไหมครับ อันนี้จะจัดรูปตัวอยู่ 9โต๊ะก็เหมือนเมื่อกี้ที่ไฟล์แรกนะที่พาไปดูไฟล์แรก ศูนย์ใหญ่อ่ะอันนี้เป็นศูนย์ขนาดย่อมนะฮะโต๊ะก็เป็นโต๊ะสีขาวแต่ว่าเก้าอี้ตัวนี้เราจะเป็นสีฟ้า อันนี้ก็คล้ายๆกันเห็นไหมครับมีโทรทัศน์สื่อการสอนนะครับ เวลาเรามองออกไปข้างนอกปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่เขาก็มานั่งเรียนกันนี่ฮะแบ่งกัน2กลุ่ม สังเกตนะฮะวิธีการทำศูนย์น่ะมันควรจะเลือกสถานที่ที่ติดพื้นถนน ให้เขาเห็นง่ายแล้วก็มีทางสัญจรผ่านไปมานะครับ มันก็จะเขาก็จะสะดวก เดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องหนึ่งข้างในนะครับ ข้างในตรงรกๆในช่างมันก่อนอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปดู อันนี้เป็นห้องเรียนนะฮะแต่ใครก็ไม่รู้เอาป้าย toilet มาติดไว้ แต่จริงๆอะ toilet อยู่ตรงนี้นี่ครับเดินมาตรงนี้จะเป็น toilet เข้าไปข้างในนะครับห้องน้ำกว้างขวางทีเดียว เดี๋ยวเข้าไปดูห้องข้างในนี้กันนะครับปึ๊บนี่ห้องนี้บรรจุได้ประมาณ8ที่นั่ง จริงๆจะใช้10ก็ได้นะแต่ว่าเราใช้แค่8อันนี้ที่ตัวหนังสือครูกวางเนี่ยเมื่อวานตัวหนังสือคุณครูกวาง สอนเด็กประถมนะฮะนี่ฮะแบบที่เราจะใช้ก็คือเห็นไหมฮะแบบอ่านฐานไวยากรณ์แบบอ่านฐานคำศัพท์ฐาน A เนี่ยที่เราจะใช้เป็นตัวหลักในการเรียนการสอนนะนี่ก็จะมีแบบฝึกหัดบ้างอันนี้อะไรเอ่ยดูสิแบบฝึกทักษะคณิตภาษาไทยเล่มหนึ่งโอ้เก่งจังถูกหมดเยอะเลยอันนี้แบบฝึก workbook เล่ม2กัญญารัตน์อ้าวนี่ผิดคร่าวๆนี่ก็แบบอ่านนะครับคร่าวๆก็นี่ฮะอ๋อตรงนี้พาไปดูนี่คือโบชัวโบชัวที่เราแจกช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมครับเราก็ต้องรอสักพักหนึ่งลูกศิษย์เก่าเราจะมาเดี๋ยวเราก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะฮะอันนี้เป็นโบชัวรายละเอียดติวสอบอะไรก็ว่าไป400 500อะไรก็ว่าไปเป็นคลาสเป็นคลาสนี่เป็นโบชัวรายละเอียดที่เราให้เขาดูนะครับ <coughs> นี่อันนี้คือบัญชี นะครับ นี่ครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์เห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็นมัธยมม.4 ป.6 ม.5 ม.6 นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นมัธยมหมดเขาก็เสียกัน750บ้าง800บ้างโดยเฉลี่ย800 800นะครับ500 600ก็มี800ก็มี เนี่ยเสาร์อาทิตย์จะเป็นมัธยมหมดเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็ประมาณกี่คน50กว่าคน55 56เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ เฉลี่ยคนละ500ถึง800บาท ต่อเดือน ทีนี้เขาจะทำบัญชีอันนี้ของเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม ส่วนตอนเย็นเขาจะทำอีกด้านหนึ่งนะกลับมานะครับ นี้จะเป็น700 800ตอนเย็นจะมาเน้นมาเป็นเด็กประถมซะเป็นส่วนใหญ่นะประถม มัธยมก็มีบ้างประปรายนะฮะนิดหน่อย นะ500 800อะไรก็แล้วแต่ ตอนเย็นก็จะมีประมาณฮะเกือบ60คนนะ บางคนเสียพันกว่าบาทก็มีนะฮะหลายวิชา รวมแล้วก็มีลูกศิษย์ก็ประมาณ100กว่าคนนิดๆนี่เป็นศูนย์ขนาดย่อมนะฮะ ก็ลองคูณดูสิครับประมาณเฉลี่ย500 600 700 800คูณประมาณ100กว่านี้110 120เดือนหนึ่งก็จะทำรายรับได้ประมาณ 70,000 บาท ถึง 90,000 70,000 80,000 อยู่ราวๆนี้นะครับ ค่าสอน ของครูค่าห้องค่าอะไรซักก็ประมาณ 30,000 30,000 30,000 ไม่เกิน 35,000 นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นรายได้รายรับ นะ ถือว่าเป็นรายรับที่น่าพอใจทีเดียวนะครับสำหรับศูนย์การสอนขนาดย่อมตรงนี้นะครับ ถ้าอยากดูงานไปเรื่องของสถานที่เยอะๆเคลียร์ๆเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูที่ ศูนย์การสอนอีกแห่งหนึ่งนะครับก็มีอีกอยู่ เดี๋ยวพามาดูอีกศูนย์การสอนหนึ่งนะฮะพอมาถึงปุ๊บวันนี้ก็ฝนตกเลย ไม่เป็นไรครับฝนไม่ใช่อุปสรรคของการดูงานเรา สังเกตนะครับจะอยู่ในเขตชุมชน และก็ติดถนนนะครับถนนของชุมชนถนนน้ำ นะครับ อันนี้เป็นชุมชนในเขตต่างจังหวัดนะครับ ไม่ใช่เมืองใหญ่นะครับ ก็ศูนย์การสอนขนาดย่อมๆขนาดเล็กๆนะฮะก็จะมีป้ายปกติฮะ ป้ายรับสอนพิเศษอะไรก็ว่าไป ทำไว้อย่างเรียบง่ายนะครับด้วยราคาที่ประหยัดประหยัดไม่ต้องอะไรมาก อันนี้เราก็มาดูกันจริงๆเลยนะครับ ก็อาจจะรกบ้างอะไรบ้าง ไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับว่าจะมาถ่าย ดูงาน สังเกตว่าโต๊ะที่นี่จะไม่เป็นแบบที่ผมออกแบบมาที่ไปดูศูนย์อื่นนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะที่เราซื้อมาจาก Big C โต๊ะสำเร็จรูป ซึ่งข้อเสียอย่างที่บอกครับ มันจะเคลื่อนย้ายไม่ได้เหมือนตัวอย่างศูนย์อื่นๆ ที่ผมเคยพาไปดูก่อนหน้านี้นะครับ และไอ้ตัวนี้รู้สึกว่าจะชำรุดง่ายกว่าด้วยซ้ำราคาแพงกว่าที่ผมออกแบบและชำรุดง่ายกว่านะครับ นี่ครับ ตรงนี้เขาก็จะใช้สอนกัน ภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งปึ๊บ นะครับก็จะมานั่งล้อมวงกันตรงนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ เด็กก็มากันพอสมควรเลยนะครับ รอบหนึ่งก็บรรจุได้ประมาณเกือบเกือบ20 คน ก็หมุนรอบกันมา ไม่มีโปรเจคเตอร์นะฮะก็ใช้รูปแบบธรรมดากระดานนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย แบบฝึก English Workbook 2เห็นไหมฮะก็เหมือนกับที่อื่นๆ Workbook 2 Workbook 1นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบอ่านฐานเห็นไหมฮะ มันก็จะเหมือนกันทุกที่ นี่คือตัวหลักหัวใจหลักของการเรียนของเรานะครับ จะมี น้ำดื่ม ศูนย์ทุกศูนย์ต้องมีน้ำดื่มไว้บริการเด็กนะครับ ข้างหลังมันก็จะเป็น ออกไปก็จะเป็นห้องน้ำละ นะ อันนี้ตกแต่งแบบง่ายๆนะฮะทำให้มันสะอาดสะอ้านก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะพื้นเราจะใช้ เป็นลักษณะของ เสื่อน้ำมันเนาะเรียกเสื่อน้ำมันใช่เสื่อน้ำมันปูนะครับ ศูนย์นี้น่าจะลงทุนไปไม่ถึง 20,000 นะครับ ค่าโต๊ะอุปกรณ์ พวกนี้การตกแต่งห้องพวกนี้นะไม่น่าจะถึง นี่ก็เป็นภาพคร่าวๆของการพามาดูงาน ในเรื่องของอาคารสถานที่นะฮะซึ่งแต่ละที่สามารถออกแบบเองได้ตามงบประมาณและตามความพึงพอใจของผู้สอนนะครับ แต่โดยปกติแล้วถ้าเป็นผมดูแลเองก็จะเป็นสีขาวเสียเป็นส่วนใหญ่โทนออกไปสีขาวๆแนวนั้นนะครับ อุปกรณ์อะไรหาเสริมได้ตลอดเวลานะเพราะหัวใจหลักสำคัญของการสร้าง ศูนย์การสอนเสริมพิเศษนั้นคือ รูปแบบการสอน หลักสูตร เทคนิค วิธีการและเนื้อหาสาระที่เรานำมาจัดการเรียนรู้ครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นเป็นเพียง องค์ประกอบรองๆลงมานะครับ อันนี้น่าจะเห็นภาพคร่าวๆเกี่ยวกับการดูงานในเรื่องของสถานที่ต่างๆ ที่เราดำเนินการอยู่นะครับ